สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้กะได้เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเด้อจ้าพี่น้อง มีปลาดุกตัวใหญ่ๆ นำเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้า มื้อนี้กะมายามค่ำคือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องจ้า ใส่มือเด้อจ้าพี่น้อง ขนมจีนครึ่งกิโลเด้อพี่น้องจ้า เต็มถาดเลยจ้ามื้อนี้ บักพริกกะเป็นตาเผ็ดเด้อพี่น้องจ๋า มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ เบิ่ง คำใหญ่ๆ จ้ะ แซ่บแฮงพี่น้อง ผักกะ มีผักชะยาลวกเด้อพี่น้อง ผักกาดจอง แล้วกะนี่พี่น้องจ๋า หมากลิ้นฟ้าจ้ะ แล้วกะหัวข่าต้มเด้อพี่น้อง หอมพี่น้อง แซ่บ หอม เผ็ด ดีดตานะพี่น้อง <laughs> ยกขึ้นยกลง เมนูนี่เด้อพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ ปลาดุกตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เนื้อแน่นๆ แซ่บพี่น้อง ปลาดุกกับขนมจีน เข้ากันจ้ะ พันหมากลิ้นฟ้าพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เป๊ะเวอร์พี่น้อง ปลาดุกตัวใหญ่ๆ จ้ะ เนื้อแน่นๆ แซ่บพี่น้อง กินกันนะ ซดน้ำพี่น้องจ๋า ว้าย แซ่บพี่น้อง เป๊ะเวอร์พี่น้องจ๋า เบิ่ง แซ่บแฮง ปลาดุกกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง เข้ากันแฮง เป๊ะเวอร์พี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ เป๊ะเวอร์แฮง มันก็น่าพี่น้อง ซดน้ำอีกก็เนาะ แข้งใส่ ว้าย แซ่บพี่น้อง ว้าย ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ทั้งนัว ครบรสจ้ะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ว้าย มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆ แซ่บๆ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะพี่น้อง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ปลาดุกตัวใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมอีสานคนบ้านจานจ้า